คิดถึงจังเลยพี่เต๋อ พี่เต๋อเข้าไลฟ์ผิดคนปะคะ อันนี้ชื่อเชียร์นะคะไม่ได้ชื่อมิว นะเขาไม่ได้พูดอะไรนะ เขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ฮัลโหลนะจะปอกกันละบันแฮม แหม ทำอะไรอยู่กำลังอยู่ระหว่างทางค่ะ อืมแดงเลย แม่ไม่ควรแซวคนอื่น อะไรคะ อ้าว ทำไมอยู่ดีก็พูดภาษาไทยอะคะพี่ พิมพ์ผิดเปล่า ชื่อเชียร์สะกดอย่างนี้นะมอม้าสระอิวอแหวน นี่คือชื่อเชียร์สะกดให้ถูกด้วยนะคะในการพิมพ์นะคะต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะพี่เต๋ออืม แม่มา Hello from ยู เอส เอ สวัสดีค่ะ อะไรไม่เห็นจะแซวอะไรใครเลย <laughs> ได้เห็นภาพฮันนีมูนแล้วเป็นไงแม่ ตายละ คุณเต๋อชนวิทย์คุณไม่เคยยอมแพ้อะไรขนาดนี้เลยนะคะ ฮัมมาลกโกคิ ไม่น่าเชื่อเลยอะ ตายแล้วพี่เต๋อที่น้องรู้จักเป็นอะไรแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน น่ารักอะ เป็นไงคะได้เห็นรูปฮันนีมูนยังคะ ชอบไหม ใช่ Hello จากประเทศโคราช ประเทศนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ ห้าหก ชั่วโมงใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อพี่ยังไม่ไปเหรอ เออพี่มีความสุขน้องก็ดีใจ อืม ว้าอยากมาเกิดมาตัวเล็กๆแบบนี้ให้มีคนเอ็นดูจังเลยอ่ะอืมน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยค่ะเธอน่ารักจังเลยค่ะ รูปสวยมากเหมือนรักกันจริงๆเลยชอบชอบชอบ รูปใครคะพูดถึงรูปใครคะนี่เล่าเรื่องตัวเองให้น้องฟังอยู่ใช่ไหม อุ้ยป้าต๋อมมาดีค่ะ คิดถึงจังเลย มาค่ะป้าต๋อม เรามาลงเรือ เต๋อเต๋อมิวมิวกัน <laughs> ใช่พี่เต๋อน่าจะไปถ่ายบ้างนะคะ หมายถึงไปเป็นตากล้องถ่ายให้เชียร์อะไรเงี้ย ขอกอบค่ะแม่ อะไรอะขอกอบขี้เกียจ อะไรอะ แปลว่าอะไรอะขอกอบไปลงเรือลำอื่นไม่เอาสิลำนี้แหละ อืมอ่ะอยู่ดีคอมเมนต์ก็หายไปนะคะ เหมือนช็อตช็อต ไปเรือพ่อหมีแม่หมี ก็มาเรือพ่อหมีแม่หมีก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวให้ ให้ตั๋วสองใบให้พาอีกคนนึงมา ได้ค่ะพี่ อืม <laughs> ชาเม่กินดีมากขอบคุณค่ะ เชียร์วันนี้เราใกล้ถึงยังคะ
ใกล้แล้วครับอีกสิบห้านาที
อ๋อโอเค ยืนคอยรถเมล์ฝนตกแม่ก็ไลฟ์ต้องดูวงวานตัวเอง ในลูกขอรอไม่สบายนะคะคนเก่ง เออ ทำไมคอมเมนต์มันมันเหลือแค่แบบสองบรรทัดเองอะ มันอ่านยากจังเลย อืม เอ้ยพี่เตยสวัสดี สรุปรูปพี่ก็ไม่โดนตัดนะคะ <laughs> ดีใจด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาของค่ะขอบคุณมากนะคะพี่เตยขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง มีอะไรโยนมาให้น้องอีกได้นะคะชอบมาก เออพี่เตย พี่เตยมา อืม อยากเห็นพี่คิวจะไปยุ่งกับคิวทำไมคะคิวให้คิวขับรถไปอย่าแกล้งคิวเข้าใจไหม <laughs> น่าพี่เตย อืม นี่ขนาดมีการร้องขอแล้วนะคะ ทุกคนอย่าแกล้งพี่เตยนะคะเข้าใจไหมอืม พี่เตยโยนเต้ยเลย ไป พี่เตยไม่โดนตัดแต่โดนทับ เห็นแต่แขน <laughs> โถนี่ขนาดมีการร้องขอแล้วนะคะเนี่ย เออเออเออใช่ใช่ไม่ได้ตัดแต่แต่งได้พี่เตยบอก ยิ้มคนเดียวอยู่บน เอ็ม อาร์ ที แม่ไลฟ์นานๆนะ อันนี้ลูกยังยังโอเคอยู่ใช่ไหมลูก ไปเล่นบาสไปพี่ ไปเล่นบาสกันพี่เต๋อ วันก่อนเจอ เอ้ยไม่วันก่อนสิอาทิตย์ก่อนเจออเล็กซ์ก็ยังบอกอยู่เลย <laughs> วงวานตัวเอง พี่เตยต้องเข้าสู่โลกทวิตเตอร์แล้วนะคะ จริง พี่เตยจะ ส่งจดหมายรักน้องพรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ พี่เตยต้องเข้ามาสู่โลกทวิตเตอร์นะคะ ไปพี่เต๋อไปเล่นบาสกันพี่ มีคนชวนเชียร์เล่นทุกวันพุธด้วยแหละ แต่จริงๆเราควรจะคุยกันหลังไมค์เนอะไม่ต้องมาคุยกันตรงนี้ก็ได้ปะ <laughs> Say hello to Cambodia สวัสดีค่ะ Hello Cambodia เดี๋ยวพาไปชูบาสลงห่วง เอ๊ะ หรือมีคนเป็นห่วงอยู่แล้ว ถ้าพี่จะพูดขนาดเนี้ย พาไปด้วยกันดีกว่าเลยปะ เออ เอาสิ เฮ้ย ฮัลโหล พิมมี่ แหมฮัลโหลแม่หมีว่ะ เออ เออ ทำไมวันนี้ทุกคนดู รวมตัวรวมใจกันมาหา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เออ แม่มีขอกำลังใจสอบหน่อย ทำทำไปเถอะค่ะข้อสอบอะ <laughs> ขอให้ถูกตอบถูกตอบถูก แหม มีเลิฟเชียร์นี่เอาชนะ พิมมี่น่ารักเอาชนะ แหม เมื่อวานฟินจะนอนไม่หลับ พี่เก๋มาเหรอ เก๋เล็กเหรอ ตายแล้วทำไมอบอุ่นจังวันนี้ อืม สวัสดีค่ะ กำลังจะถึงแล้ว อ่า เปิดมุมมองใหม่ของแม่หมี มันมุมมองไหนใหม่ตรงไหนยะ นี่ไงหน้าเนอก็ไม่แต่งไม่เห็นจะแปลกเลย กล้าเลยเปิดมุมมองใหม่แหมพออยู่ในรถนั้นนอนจิ๋มเจียม นอนจิ๋มเจียม แบบไม่กล้าทำอะไร พอลงจากรถปุ๊บแป๊บเดียวโพสคลิปอ๋อ คนจริงเขาคนจริง อยู่ด้วยก็ไม่กล้าลงไงเออ คนจริงไง อืม Hi from Saudi Arabia สวัสดีซาอุดิอาระเบียค่ะ อ่า อุ๊ยตายแล้วมีคนไลน์มาตามแล้วค่ะ เดี๋ยวไป อันนี้ไปไม่ทันสัมมนานะคะ ไป part แบบว่าดินเนอร์เลย จริง ซ่อนคิ้วกามเทพ เออนี่ ใครที่เป็นคนคิด แบร์นิวส์นี่แบบน่ารักมากเลยนะ น่ารักจริงๆนะคะ พี่แชร์กำลังใจหนูหน่อยพรุ่งนี้สอบ ไปอ่านหนังสือไหมลูก มาละ นางชูดมาละ เอิง อะไรกันเนี่ย อุ๊ยตาย รวมญาติ อ่า พรุ่งนี้นะคะ ขายของหน่อย พรุ่งนี้ เอ่อ ไปโปรโมทค่ะ Friday Celeb นะคะ เจอกันทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ ไปหลายรายการเลย ให้กำลังใจพายด้วยนะคะ อย่ามัวแต่ฟินกับ Honeymoon Travel นะคะ ให้กำลังใจพายด้วย เข้าใจไหม ชูชวนไปกินข้าวนะคะ จริงๆวันนี้แต่ว่าก็มีนัดอะค่ะ <laughs> ก็ไปไม่ได้ พี่ฮุย on the way จะถึงแล้วพี่ แป๊บนึง จะถึงแล้วค่ะ จะถึงแล้วใช่ไหมคะคิว
ใช่ครับอีกแปดนาที
แปดนาที พี่ฮุยคะ รอน้องด้วย น้องก็จะถึงแล้ว ดีใจจังเลยที่วันนี้ไม่ต้องกินอาหารน้ำนะคะ วันนี้ได้กินอาหารเป็นเนื้อๆนะคะ ไม่งั้นปกติประชุมนี่กินอาหารน้ำตลอดเลย มาละชูด ยังอยู่กันหมดไหมคะ พี่เตยชูดพิมพ์ พี่เกดเล็ก คิดถึงทุกคนนะ พี่วุ้ยรอน้องก่อนน้องหิวข้าวยังไม่กินเลยเลย เออชูดไปกินกับมาม่านะ โทษทีเจ๋ต้องมากับ The Gang ดี เอฟ ใช่ สดมากค่ะ หน้าสดมากๆเลย เฮียมา เฮียไหนอีกคะ กลัวแล้วนะคะเนี่ย ทำไมวันนี้มีแต่ใครก็ไม่รู้มาเต็มไปหมดเลยอ่ะ พี่เชียร์ไปกับใคร ไปกับเขาคนนั้นละค่ะ อืม ใช่ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว อุ้ยหกพันคนขอบคุณนะคะที่เข้ามาหา จะถึงแล้ว พี่มุยมันอยู่ชั้นไหนอะคะ บอกน้องหน่อย น้องจะถึงแล้ว มารับน้องไหม เฮ้ย แม่ไม่ได้เขย่ากรงนะลูก แม่ก็ไปกับเขาคนนั้นแหละ ไม่เป็นไรนะลูก พี่คิวสบายดีไหมอ่ะเดี๋ยวถามให้ก็ได้ค่ะ คิว มีคนถามว่าพี่คิวสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
พี่คิวบอกสบายดีครับ อืม คิวมี ไอ จี ไหมคะ มี ไอ จี ด้วย นี่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นี่เอ่อทุกคนจะ รู้สึกว่าจะ แอล คิว เยอะมากเลย นะคะ
อยู่ขวามือเลยครับ
เอฟ วาย ไอ ใช่ไหมคะ ถึงแล้วใช่ไหม
แต่ ผมไม่แน่ใจว่าเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่า นะเข้า
อ๋อเหรอเชียร์
ต้องไปกลับรถมา
อาจจะต้องกลับรถหรือเปล่าคะเชียร์ก็ไม่แน่ใจ
ใช่ครับต้องไปกลับ ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้มันเข้าได้
อ๋อ
ก็เลยไปกลับรถดีกว่า
อืม อืม โอเค กลับรถก็ได้ค่ะ แม่ไปกับพ่อใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ แม่มากับแก๊งเรียนนะคะ มีคนบอกอยากเห็นหน้าพี่คิวจังเลยค่ะ <laughs> คิวมีแฟนคลับอ่ะ น่ารักจังเลย แม่ไปกับใคร จะให้แม่ไลฟ์ให้ดูไหมล่ะคะว่าแม่ไปกับใคร เอาไหมล่ะ เออ เอาว่า แม่ เมเจอร์อะไรวะชาเม่วัสันเมเจอร์รัชโยธินจะหมดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่รีบไปเติมค่ะ คุณตา คิดถึงน้ำพริกคุณตา hair stylist มากเลยนะคะ ไม่เจอตาเลยอะเออ เดี๋ยวจัดคิวมาเจอกันหน่อยนะตานะ อืม อ๋อ จะให้แม่ไลฟ์ให้ดูใช่ไหมคะว่าแม่นัดใครไว้ จะเอาใช่ไหมคะ อุ้ยป้าจุกมาเหรอป้าจุกสวัสดีค่ะ เออเออท้าทายท้าทายได้ค่ะเพื่อนตาเดี๋ยวไว้เจอกันบ้างนะจ๊ะ เอาจริงอ่ะ อืม <laughs> ลูก ลูกใจใจเหรอลูก ไลฟ์ให้นักข่าวเงือกไปเลย <laughs> ห่วงแม่พ่อบอกมา บอกตอนไหน ที่บางแค เอ่อ ที่ ปางแค่มีขายของคืออะไร ไปแล้วดีกว่า ไปแล้วดีกว่า ไปดีกว่า อืม ไลฟ์เลยให้เห็นหน้าทุกคนใจใจ เออเอาเซ่ จริงอ่ะ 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 อย่าท้าคนจริง สองพันสิบเจ็ด นะ อย่าท้านะ อย่าท้านะ ฮะ อย่าท้านะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เดินทางกลับบ้านดีๆ กินข้าวเย็นด้วย แล้วก็ เอ่อ ระวังไม่สบายด้วย ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ หลายพื้นที่ โอเค รอดูแล้วกันว่าจะ